สวัสดีค่ะ มาจากกินทุเรียนนะคะ ซื้อทุเรียนมาค่ะ นี่ค่ะ อยากกินมาก แกะง่ายๆเลย กินแรงแรงทุกคน เมื่อก่อนนะ ไม่ได้กินไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ อยากกินซะงั้น ทุกคน มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน ผีบ้าไม่ทาเล็บข้างหนึ่ง ทาข้างหนึ่ง ลองสีเล็บค่ะ แบบนุ่มแล้วอ่ะทุกคน แต่อร่อยมาก ทุกคน มันๆหอมๆละมุนละมุน กลิ่นแรงแรง แต่อร่อยอร่อย ทุกคนค่ะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน อร่อยมาก อร่อย อิ่มแล้ว พอ 3 เม็ด อันนี้กินต่อไม่ไหวค่ะ 150 จริงๆแล้วมัน 200 แต่ทีนี้ มันเย็นแล้ว เขาไม่อยากขนกลับบ้าน เขาก็เลยเขียนราคาตอนนั้นเลยอ่ะ เราไปเจอแล้วก็บอก อ้าว เย็นแล้วลดราคาเหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ แม่จ๋าก็เลยลองซื้อมากินแบบนิ่มๆอ่ะ แต่ไม่ได้เละนะคะ คือนิ่มๆ ข้างนอกยัง กรอบค่ะ เสียงตีระฆังบอกเวลายังมีอยู่นะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ แม่จ๋าก็ขอตัวเพื่อนๆแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ มือเลอะ เดี๋ยวไปล้างมือ